สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านการแพทย์ การแพทย์แผนไทยสมุนไพรและสุขภาพ กับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐก็จะเอาเรื่องราวดีๆทางด้านการแพทย์ทางด้านสุขภาพมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยนะครับ เพราะว่าอยากจะรื้อฟื้นหรืออยากจะ นำเอาความรู้ทางการแพทย์แผนไทยมาให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบได้เห็นคุณค่าและได้มีความเข้าใจในองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทย โดยที่ผมก็จะมาเทียบเคียงนะฮะหรืออธิบายเปรียบเทียบกับทางการแพทย์แผนปัจจุบัน คลิปนี้ก็จะเป็นการพูดถึงการตรวจร่างกายผู้ป่วยนะที่ได้มีการนำไปสอนให้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะในวิชาอาการวิทยาทางการแพทย์แผนไทย ก็จะทำให้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นในการซักประวัติการตรวจร่างกายผู้ป่วยลองติดตามชมนะครับ เราพูดถึงการประเมินความหนักเบาของโรคโดยการจับชีพจร พูดให้ฟังแล้วว่ามันมีทั้งขนาดเม็ดใหญ่เม็ดเล็ก จังหวะเดินเสมอไม่เสมอ ความแรง ความลึก แล้วก็จังหวะความเร็วนะฮะในการคลำชีพจร ซึ่งก็ได้พูดให้ฟังทั้งหมด สิบสอง รูปแบบ ซึ่ง สิบสอง รูปแบบนี้เวลาเราไปจับชีพจรคนไข้ นะ เวลาจับชีพจรคนไข้เขาไม่ให้จับที่เดียวนะ ทางที่ดีควรจะจับสองข้าง และจับทั้งบนทั้งล่าง เช่น จับที่ข้อมือ ซ้ายขวา จับที่ หลังเท้า ซ้ายขวาเปรียบเทียบดูเพื่อจะดู ระบบไหลเวียนโลหิตว่ามันพากำเดาอุ่นกายไปได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ในการที่จะประเมินความหนักเบา ความรุนแรงของโรคเขาเรียกประเมินกำลังโรค ประเมินกำลังคนไข้นะแต่มันมีการจับชีพจรอีกรูปแบบหนึ่งของการแพทย์แผนไทยเรา ก็คล้ายๆการแมะของแผนจีนเลย นะอาจารย์เคยไปเมืองจีนใช่ไหมเคยไปเมืองจีน ไปโรงพยาบาลแพทย์แผนจีนเขาเนี่ย เขาก็จะแนะนำให้เรามาจับแมะใช่ไหมแมะคือจับชีพจรดูแล้วเขาก็บอกว่าเอออันนี้ดูไตพร่องหน่อยนะ ตับพร่องหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นความผิดปกติที่สะท้อนไปถึงความสมบูรณ์แข็งแรงของอวัยวะภายในร่างกายตับไตหัวใจปอดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ในทางการแพทย์แผนไทยก็มีการจับชีพจร แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการบันทึกไว้ในตำราหลายเล่มนะครับ แต่ก็มีการฝึกถ่ายทอดกันมา แล้วก็มีบางตำราที่เขียน แต่ก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ เช่นเต้นเหมือนกวางเดินดงอะไรเงี้ยนะ เต้นเหมือนนู่นนี่บางทีเราก็นึกไม่ออกแล้วเพราะเรามัน ห่างจากชีวิตในป่าธรรมชาติพวกนั้นมาค่อนข้างเยอะนะครับการจับชีพจรอีกแบบหนึ่งเพื่อประเมินว่า สมุฏฐานของโรค หรือว่าสาเหตุของโรคมันเกิดที่ไหนก่อน เป็นการประเมินตัวควบคุมอวัยวะหรือควบคุมธาตุสำคัญที่ไปหล่อเลี้ยงธาตุดิน ก็คือควบคุมธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำนั่นก็คือปิตตะวาตะเสมหะที่เราเรียกว่าตรีธาตุการตำแหน่งในการจับชีพจรคล้ายๆกับจับชีพจรเพื่อประเมินปกตินั่นแหละครับนะ เราก็จับเห็นไหมฮะ ก็จับประมาณตรงนี้นะครับตรงและตรงนี้คือสร้อยข้อมือใช่ไหมฮะ ชิดไปเลยนะครับนะสามนิ้วนะครับสามนิ้ว สามนิ้วอันนี้ผมจับพอดีกลัวว่าอาจารย์จับให้ดูมันจะไม่ชัดนะก็พยายามให้เห็นอย่างนี้นะครับ นิ้วนี้นิ้วแรกที่ชิดข้อมือชิดมือเนี่ย เป็นตัวตรวจหรือคลำตัววาตะ นิ้วตรงกลาง ดูปิตตะ นิ้วในสุดจะดูเสมหะ นะครับเป็นการที่จะดูว่าวาตะปิตตะเสมหะมันสมดุลหรือเสียสมดุลมันผิดปกติอย่างไรนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยตัวที่เต้นแรงเต้นแรงกว่าแต่เม็ดปานกลางนะครับเอางี้แล้วกันนะฮะคือเราจะดูที่ความแรงกับขนาด ความแรงกับขนาด นะฮะความแรงมากที่สุดเนี่ยจะเป็นปิตตะ แต่ขนาดเม็ดกลางๆแต่ถ้าขนาด ใหญ่สุดเนี่ยแต่เต้นแรงน้อยสุดเนี่ย คือเสมหะ นะคือเสมหะ ถ้าดูจากรูปนะครับ แต่ถ้าเป็นวาตะก็จะ ถ้าเทียบสามอันเนี่ยปิตตะขนาดเล็กสุดใหญ่ขึ้นมาก็เป็นวาตะแล้วก็ใหญ่ที่สุดขนาดเม็ดอ่ะก็คือเสมหะแต่ความแรงนะความแรงนะ แรงมากสุดคือปิตตะ แรงรองลงมาคือวาตะ แรงน้อยสุดคือเสมหะนะครับอันนี้ก็เป็นการจับชีพจรเพื่อตรวจวินิจฉัยตรีธาตุสมุฏฐานนะครับเราไม่ใช้ตรวจวัดอันนี้เพื่อจะบอกว่าตับไตหัวใจปอดเป็นยังไงแต่เราจะบอกว่าสาเหตุของโรคเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มอย่างไงตัวไหนผิดปกติมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วยบอกตรีธาตุสมุฏฐานได้ด้วยจากการจับ ชีพจรตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการจับชีพจร ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของ สัญญาณชีพหรือ vital sign นะสัญญาณชีพหรือ vital sign ยังจำได้นะครับตัวแรกก็คืออุณหภูมิร่างกาย body temperature ตัวที่สองก็คือความดันโลหิต blood pressure ตัวที่สาม ก็คือการหายใจ respiration และตัวที่สี่ก็คือชีพจรหรือ pulse นะครับที่เรียกคำเพาคำเพาเนี่ยคือคำชีพจรนี่แหละแล้วก็การคำชีพจรก็มีคำโดยใช้สามนิ้วประเมิน ห้าเรื่อง ห้าเรื่องก็คือความลึก ความเร็ว ความแรง ขนาด และจังหวะของชีพจร นะจังหวะชีพจรเพื่อจะช่วยบอกกำลังโรคกำลังคนไข้บอกการไหลเวียนเลือดบอกความหนักเบาของโรคแล้วก็ความแรง กับขนาด ของชีพจรของนิ้วที่ต่างกันนะก็จะบอกความปกติหรือผิดปกติของ ตรีธาตุหรือตัวควบคุมธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำก็คือปิตตะวาตะและเสมหะได้ด้วยเนาะพวกเราลองฝึกดูนะครับก็จะเห็นภาพว่าลองคำของตัวเองดูก็จะรู้ว่าอ๋อการเต้นแบบ เออชัดสุดอยู่ที่ปิตตะนะเนี่ยชัดรองลงมาคือแรงที่มันกระทบเราอยู่ที่วาตะนะชัดน้อยสุดก็อยู่ที่เสมหะจะเรียกง่ายว่ามันลึกหน่อยอะต้องกดลึกหน่อยอะมันถึงจะไปถึงอะนะครับไปถึงชัดอะนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการจับชีพจรนะครับเวลาจะใช้จริงๆเนี่ยก็จะดูประเมินความหนักเบาของโรคนะของคนไข้ แล้วก็จะดูสมุฏฐานเป็นหลักก็จะใช้แค่สองแบบที่ว่ามา มีการแปลผลชีพจรง่ายๆในการประเมินสภาพผู้ป่วย ถ้าเราจำสิบสองรูปแบบที่ยกตัวอย่างมา ช่วงแรกไม่ได้นะก็เป็นอย่างนี้ครับว่าถ้าชีพจรเต้นแรงเต็มเส้น มักเป็นด้วยอาการไข้พิษ ถ้าชีพจรเต้นช้าแรงหรือช้าอ่อน จะเป็นเพราะคนไข้มีกำลังวังชาน้อย ถ้าชีพจรเต้นเร็วแล้วอ่อน ก็ คนไข้ก็ถือว่ากำลังเขาไม่ค่อยมีเลยความแข็งแรงเขาสภาพเขาเนี่ยเรียกว่าซีดเซียวเยอะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะครับ แต่ถ้าคนไข้อาการหนัก อาการรุนแรงจนอาจจะเสียชีวิตหรือล่อแร่หรือวิกฤตนะครับภาวะวิกฤต ลักษณะของชีพจรก็อาจจะเร็วสุดแล้วก็หยุดหรือเต้นไม่สม่ำเสมอเร็ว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 หรือช้าเนิบเนิบเนิบช้าลงช้าลงช้าลงแล้วก็หยุดหรือชีพจรเต้นไม่เป็นจังหวะ เต้นไม่สม่ำเสมอนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการแปลผลชีพจรเบื้องต้นในการประเมินสภาพผู้ป่วยนะครับว่ามันน่าจะไปในทางรูปแบบไหนนะครับ คือในการตรวจร่างกายผู้ป่วยแบ่งออกเป็นแปดส่วนเป็นระบบโดยเริ่มจากลักษณะทั่วไปส่วนที่สองตรวจสัญญาณชีพถ้าสัญญาณชีพดีคนคนนั้นก็มีชีวิตที่เรียกว่าปลอดภัยเนาะแต่ถ้าสัญญาณชีพไม่ดีก็บ่งบอกถึงอันตรายที่จะเกิดกับชีวิตได้ในระยะเวลาอันใกล้นะฮะสัญญาณชีพในสี่อย่างคือหนึ่งอุณหภูมิร่างกายอันที่สองความดันโลหิตอันที่สามชีพจรอันที่สี่การหายใจ สี่อย่างเนี้ยที่จะบอกความเป็นความตายของคนได้ ถ้าเป็นการแพทย์แผนไทยสมัยก่อนเราไม่มีเครื่องวัดความดันโลหิต การแพทย์แผนไทยก็จะไม่มีเรื่องการวัดความดันโลหิต แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยอสมเอ่ยพี่น้องประชาชนเอ่ยคนที่เป็นความดันโลหิตสูง คนที่มีโรคประจำตัว หลายคนก็ซื้อเครื่องวัดความดันอัตโนมัติมาวัดเองที่บ้านแล้ว เพราะฉะนั้นแพทย์แผนไทยก็ต้องสามารถที่จะ วัดความดันโลหิตคนไข้ได้ แล้วก็สามารถแปลความแปลผลเบื้องต้นได้ สมัยก่อนก็ไม่มีก็ต้องวัดการไหลเวียนเลือดผ่านทางการวัดกำเดาอุ่นกาย แล้วก็ใช้การจับชีพจรประกอบในความเห็นส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าแพทย์แผนไทยก็ต้องรู้ทั้งสี่ตัวที่เป็นสัญญาณชีพนี่แหละ อุณหภูมิร่างกาย ชีพจร การหายใจ แล้วก็ความดันโลหิตนะฮะ อุณหภูมิร่างกายถ้ามันต่ำกว่า สามสิบหก องศาเซลเซียสเนี่ยก็ถือว่าไม่ดีนะภูมิมันต่ำเกินไป แต่ถ้าสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสก็จะถือว่าตัวร้อนมีไข้ ถ้า สี่สิบ ถือเป็นไข้พิษ แต่ถ้า สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นไข้หนักไข้อาการหนักเลย นะตัวที่สอง การหายใจ คือดูจำนวนกับดูจังหวะ ดูรูปแบบว่ามันมีการหายใจลำบากหายใจเร็วหายใจติดขัดหายใจเป็นเฮือกเฮือกอะไรต้องดูด้วย เรื่องอัตราผู้ชายปกติเนี่ย สิบสองถึงสิบหก ครั้งต่อนาทีนะ ผู้หญิง สิบหกถึงสิบแปด ครั้งต่อนาที ถ้าเกิน สามสิบ ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่แล้วเนี่ยผิดปกติแน่นอน ถ้าเด็ก ศูนย์ถึงสอง เดือนเนี่ยต้องน้อยกว่า หกสิบ ครั้งต่อนาที ถ้าเด็ก สอง เดือนถึง หนึ่ง ปี ต้องหายใจน้อยกว่า ห้าสิบ ครั้งต่อนาที ถ้าเด็กอายุมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป ต้องหายใจน้อยกว่า สี่สิบ ครั้งต่อนาที และผู้ใหญ่ต้องหายใจน้อย กว่า สามสิบ ครั้งต่อนาที อันที่สาม ความดันโลหิต ถ้าเป็นผู้ใหญ่บางทีเราดูตัวล่างเลย ตัวล่างก็ปกติก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ หกสิบ หรือ หกสิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด แต่ถ้าตัวล่างมันน้อยกว่า หกสิบ ก็จะถือว่ามีความดันต่ำแล้วแต่ถ้ามันสูงกว่า เก้าสิบ เนี่ยก็อาจจะมีความดันสูง แต่เวลาเราจะดูช็อกเนี่ยจะไม่ดูแค่ความดันตัวล่างต่ำกว่า หกสิบ อย่างเดียว แต่เขาจะดูค่าค่าความแตกต่างของความดันตัวบนกับตัวล่างด้วย ว่าความดันตัวบนกับตัวล่างเนี่ยมันจะแคบครับ มันจะต่างกันน้อยกว่า สามสิบ มิลลิเมตรประหลอด ทีนี้ในเด็กนะครับเขาก็อาจจะดูที่ตัวบน ความดันตัวบนหรือ systolic blood pressure เนี่ยมันจะคิดได้จาก สอง คูณอายุบวก แปดสิบ ถ้าจะดูว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงไหม ก็ส่วนใหญ่ก็ดูจากตัวล่าง ถ้าตัวล่างเนี่ยมากกว่า เก้าสิบ เนี่ยเขาถือว่ามีความดันโลหิตสูงแล้วนะ ถ้า เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่ เขาเรียกว่าก้ำกึ่งสูงนะ ความดันสูงก้ำกึ่ง borderline hypertension แต่ถ้า เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่ ก็คือความดันสูงเล็กน้อย mild mild แปลว่าเล็กน้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ เป็นความดันสูงปานกลาง คือ moderate นะฮะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบห้า ขึ้นไป เขาถือว่าความดันสูงรุนแรง นี่คือค่าตัวล่างนะครับ แต่ถ้าตัวล่าง หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไป แล้วคนไข้มีอาการผิดปกติทางสมองเนี่ย เขาถือว่าเป็นความดันสูงร้ายแรง ตัวที่สี่เนี่ยชีพจร การตรวจชีพจรก็มีความสำคัญ ไม่ไม่ว่าเป็นแพทย์แผนไหนเลยนะฮะแผนปัจจุบันแผนไทยแผนจีนแผนอินเดียการแพทย์ ยูนานิล้วนมีการจับชีพจรดูชีพจรเพื่อสะท้อนการทำงานของหัตถยังหรือหัวใจเราก็จะสามารถใช้ลักษณะของชีพจรนี่แหละเป็นตัวที่จะช่วยในการประเมินความรุนแรงของอาการของโรคของผู้ป่วยได้นะครับ เป็นไงบ้างครับความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยเทียบเคียง หรือเปรียบเทียบหรือประยุกต์ ให้เข้ากับความรู้ทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบันเพื่อจะนำมาใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโดยอาศัยศาสตร์ของการแพทย์แผนไทย ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ